กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมามากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเราไปครับเราไปพวกเรากำลังจะไปถ่ายเด็กๆใหม่จากร้าน pet shop กันนะ
สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาตกแต่งบ้านด้วยเฟอร์นิเจอร์ของสัตว์เลี้ยงค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปตกแต่งบ้านด้วยเฟอร์นิเจอร์กันนะ เราจะต้องมีสัตว์เลี้ยงกันก่อน ซึ่ง map นี้นะคะ เขาก็ขายสัตว์เลี้ยงแปลกๆหลายๆอย่างเลยค่ะ เรามาเริ่มดูจากร้านแรกเลยดีกว่าเนาะ
โอ้ว้าว
ร้านแรกนะคะ เขาก็จะขายเป็นพวกน้องแมวน้องหมาเนาะ
อุ้ยมีชิวาว่าด้วย
อุ้ยน่ารักนะมี French Bulldog ด้วยนะ
อุ้ยน่ารักก็ตัวไหนดีอะเลือกไม่ถูกเลยอะแต่เราเอาหมดนี่ไม่ไหวนะอ้อม
โอ้น่าดีบีเกิลก็มีนะ แล้วก็ดัมเมเชียนก็มีเนาะ ถ้าเราจะแบบเอาสัตว์พวกนี้ไปเลี้ยงนะคะใน map เนี้ยเราจะต้องมีใบ certificate นะคะ หรือว่าใบ pedigree เนี่ย ไปซื้อพวกสัตว์เลี้ยงนี้กลับไปบ้านเนาะ
อย่างจริงจังอะบอกเลย
เราก็จะเลือกน้องตัวนี้นี่แหละ น้องตัวเล็กดีชิวาว่าน้อย
มาแล้วน้องผู้โชคร้ายเอ้ยโชคดี
เอ้ยที่บ้านพี่ก็เลี้ยงนะ ชิวาว่าสองตัวชื่อเชอรี่กับเบอร์รี่ ตัวนี้เหมือนเบอร์รี่เลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักจุง
โอเคเราสามารถอุ้มน้องได้นะคะ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
คลิกขวาก็อุ้มน้องได้เลยเนาะ
ว้าวอุ้ยถูกใจจัง
แล้วก็ดัมเมเชียนอยากเลี้ยงมากเลย คือพันธุ์ดัมเมเชียนเนี่ยเป็นพันธุ์ที่แบบใฝ่ฝันมากเลยที่อยากจะเลี้ยงหมาพันธุ์นี้นะ แต่ว่าเพื่อนพี่เขาเลี้ยงไง แต่พี่ไม่เคยเลี้ยง พี่ว่ามันซนมากเลยอะหมาพันธุ์เนี้ย
เวลาตอนมันโตตัวเบ้อเร่อเลยกินข้าวทีเป็นกระสอบเลยนะบอกเลย
ต่อตาน้องสีฟ้าน่ารักนะ ส่วนแมวอยากได้แมวขนยาวๆตัวใหญ่ๆอะนะ ก็ต้องเป็นตัวทางด้านขวานี่แหละตัวใหญ่ดี เดี๋ยวจะอุ้มให้ดูนะ
อ๋อหอใหญ่ไปป่ะอ้อม
ตัวใหญ่นะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ทันเผื่อโตเลยเหรอมันจะใหญ่กว่านี้ไหมเนี่ย
ตัวเท่าหมาคิดดูดิ
ตายแล้ว
น้องตัวใหญ่มากเลยนี่แมวอ่ะเนี่ยใหญ่แต่ขนเปล่า
โซฟาพังแน่นอน
แล้วก็ฝั่งขนูนมีนกแก้วขาย เอ้ยกำลังอยากได้มีอยู่แค่ตัวเดียวก็ซื้อไปเลยเนาะ เอ้ยน้องน่ารัก มาเร็วมาเร็ว
สีเขียวด้วย
มาเร็วเจ้าจินเจอร์น้อย กุ๊กกี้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 หางดิเอ้ยน่ารัก เอ้ยเราอุ้มน้องได้ ดูดิน่ารักอย่างนี้ต้องตกแต่งบ้านให้น้องอะให้ครบทุกตัวเลยนะ
อย่างนี้ต้องเหมา
ส่วนคอกนี้ก็จะขายเจ้าพวกหนูแฮมสเตอร์เนาะ อย่างตัวเนี้ย น่าจะเป็นหนูตะเภานะที่เราซื้อมาไม่ใช่แฮมสเตอร์นะ โอ้ยแต่มันน่ารักนะ
ตัวเบลเลอร์เลยดูดิถ้าแฮมสเตอร์ต้องเล็กกว่านี้นิดนึงใช่ปะ
ใช่ใช่หนูตะเภาก็น่ารักนะ แล้วก็ที่เหลืออ c เซสซอรี่เนี่ยเดี๋ยวเราเตรียมไว้ในกล่องแล้วกันเนาะ
ไปอ้อมไปซื้อเพิ่มดีกว่านู่นร้านข้างๆก็มีนะ
อันนี้ลูกยังไม่พอลูกไม่เยอะ อยากได้ลูกเยอะๆ
นี่ไงขอเยอะกว่านี้บอกเลยไม่ครบไม่เลิก
แล้วก็ร้านนี้ล่ะ นี่ร้านนี้จะมีแบบสัตว์เลื้อยคลานให้เราซื้อหรือเปล่าอ่ะ สัตว์เลื้อยคลานเขาก็ชอบนะ นี่ไงเขาชอบมากเลย กิ้งก่าไคเมเลียน
โอ้โหยังสวยดูสิ
ไม่ใช่ล้อเล่น <laughs> น้องคืออะไรพี่เคน เหมือนจิ้งจกปะ
เหมือน chameleon เลยอะดิแต่เป็นสีเหลืองนะ
เอ้ยมันไม่ใช่ chameleon นะพี่เคน
มันชื่ออะไรไอ้ตัวที่มันกินผักกาดขาวที่จตุจักรอ่ะ
มันคือกิ้งก่าทะเลทราย bearded dragon นะ
โอ้ย ตัวนี้อยากได้จุงเบย
มันเป็นพวกกิ้งก่านะ
พรุ่งนี้ไปซื้อกันเถอะ
แล้วไม่เป็นไรพี่เคน แล้วก็เจ้ากบสีสีพวกนี้ก็สวยดีนะ แต่ว่ามันชอบกินเนื้อไก่สดอ่ะพี่เคนเคยเลี้ยงใช่ไหม
ใช่แล้วเอ้านารุโตะไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่ ไอ้สงสารน้องแล้วก็งู งูตัวนี้มันไม่ดุนะเพราะว่ามันผสมพันธุ์ได้หลายรอบจนกลายเป็นแบบเป็นสัตว์เลี้ยงไปแล้วอ่ะ
อันนี้เป็นสิ่งเดียวที่ไม่เคยเลี้ยงนะ
มันก็จะไม่มีสัญชาตญาณของงูเนาะแล้วก็ยังไม่พอนะเราจะต้องไปที่ฟาร์มกันต่อ
แต่สัญชาตญาณพี่เคนบอกว่ามันงับพี่เคนแน่นอนเลย
อ๋อถ้ามันหิวมันงับอยู่แล้วล่ะไม่ว่าหมาหรือแมวหรือสัตว์ตัวไหนเวลาหิวมันก็จะงับอยู่แล้วแหละ
อุ้ยคาเฟ่แมวเหรอแวะป่ะแวะป่ะ
อ๋อไม่ว่าพี่เคนที่บ้านเราสวยกว่าคาเฟ่แมวตั้งเยอะนี่เดี๋ยวเขาจะไปฟาร์มนะจะไปไร่เขาบอกฟาร์มที่เนี่ยมันจะมีสัตว์ฟาร์มขายด้วยนะอย่างเช่น เจ้าตัวนี้เจ้าโพนี่หรือว่าม้าแคระนะคะ
โอ้โหมีครบทุกสายพันธุ์จริงๆเลย
ม้าแคระแล้วก็ซื้อไปเลยละกัน เรามีใบ pedigree เยอะอยู่แล้วฟืบนี่เป็นของเราแล้วเคลมน้องซะเลย
ว้าวเฮ้ยฝั่งนี้ก็มีตัวเจ๋งๆอ้าวดูที่ตัวอะไรอ่ะ
ตัวนี้เหรอเม่นแคระไง
อ๋อโอ้ยตัวนี้น่ารัก
เม่นแคระเขาก็เคยเลี้ยงนะเขาเรียกมันว่าเจ้าเงาะ <laughs> เพราะขนมันเหมือนเงาะ
เป็นง่อยจริงด้วย
<laughs> แล้วก็น่าจะมีเป็ดนะโอ้เนี่ยพี่เคนมันมีนกฮูกด้วยอ่ะ
อุ้ยนกฮูกก็น่ารัก
นี่ไงเป็ดน้อย
นี่พี่เคนเคลมเป็ดมาแล้ว
เป็ดน่ารักมากเลยนกเป็ดน้ำเนี่ย
ไปกลับบ้านกันเถอะอ้อมเยอะเกินแล้ว <laughs> ใครจะให้อาหารเนี่ย
แล้วมันจะมีเฟอร์นิเจอร์แต่ละตัวแต่ละชนิดของมันด้วยนะเดี๋ยวเราหาทำเลบ้านก่อนเอาทำเลนี่แหละบ้านหลังนี้นี่แหละ
บ้านใครก็ไม่รู้
เหมาะสำหรับเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะเฮ้
ไอ้นั่นไงเจ้าของบ้าน
ยเจ้าของบ้านยืมบ้านกันนะ
สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะให้เด็กๆนั่งรอกันนะคะรู้สึกว่า
โอ้ถ้าพี่เคนเป็นเจ้าของบ้านนะเป็นลมเลยอ่ะ
เดี๋ยวเด็กๆก็จะหิวข้าวกันแล้วนะ
อันนี้ก็เยอะเกินนะอ้อม
ถ้าหิวข้าวเราก็ต้องป้อนข้าวน้องนะ
<laughs> จะเยอะไปไหนเนี่ย
น้องจะหิวข้าวเป็นระยะระยะนะให้นั่งรอก่อนถ้าเราคลิกซ้ายจะเป็นการสั่งให้น้องนั่งรอนะคะ
เอาทุกคนเป็นเด็กดีนั่งรอตรงนี้นะเดี๋ยวพี่เคนเอาข้าวมาให้นะโชคดีนะที่เขากินอาหารแบบเดียวกันหมดเลยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ดีแล้วแหละ
ไม่งั้นตาแตกเลยนะ
เขาเรียกว่าเป็นอาหารเม็ดไงอาหารเม็ดก็กินด้วยกันได้หลายตัวอยู่นะ
ไหนเอาลองชิมดิอร่อยป่ะ
นี่ไงเดี๋ยวให้เจ้านี่ก่อนเจ้าหมาน้อยหมาน่าจะหิวข้าวแล้วแหละนี่ชิวาว่า
โอ้โหไม่ใช่แค่หมาหิวนะอ้อมหิวกันทุกตัวเลยคอตกกันหมดแล้วเห็นปะเนี่ย
อ๋อฮะถ้าหิวอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้ทีละชนิดแล้วกันเนาะ
นอนกันตาละห้อยแล้ว
เดี๋ยวเราเอาน้องหมาก่อนเราจะเริ่มตกแต่งบ้านให้น้องหมากันก่อนนะอันนี้เราจะมาให้ข้าวน้องหมากันก่อนนะคะโอเคแล้วก็ตั้งเฟอร์นิเจอร์บ้านน้องหมาเลยล่ะค่ะเอาสัก3หลังแล้วกันเนาะน้องเข้าไปนอนได้เลยนะถ้าน้องอยากนอนน่ะแล้วก็มันก็จะมีเตียงที่แบบทั้งแมวทั้งหมาเนี่ยใช้นอนร่วมกันได้นะคะ
อุ้ยน่ารักเชียว ไหนไหนไหนว้าวหัวเบลเลอร์เลย
อย่างอันเนี้ยก็ใช้น้องแมวนอนได้ด้วยนะคะ
แล้วพี่เคนนอนด้วยได้ปะ
เอ้ยไม่ได้อันนี้ของน้องหมากับน้องแมวเท่านั้น
งูงกจุงโบยอยากนอนกอดลูกๆอ่ะ
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเตียงใหม่ดีกว่า เพราะว่าอันเนี้ยที่เป็นรถยนต์น่ะดีกว่านะ
โอ้โหพร้อมที่จะแว้นแล้ว
นี่น้องขึ้นไปนอนหลับได้นะ เห็นเปล่า
ว้าวพอดีตัวเลย
หลับปุ๋ยเลย ให้น้องนอนพักเถอะเนาะน้องเดินทางไกลนะ
น่ารักเชียว ถ้าทางจะถูกใจนะเนี่ย
อันนี้เป็นห้องนอนของน้องหมาก็ได้นะ
โอ้โหอันนี้หรูกว่าคนอีกนะ
นี่เราอุ้มน้องแล้วก็พาไปนอนบนเตียงได้
มีผ้าม่านด้วยเหรอเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนน้องยังไม่ค่อยง่วงไงพี่เคน
เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะ
ให้น้องเล่นของเล่นก่อนดีไหม <laughs> เอ้ยมันเล่นกระดูกยางด้วยอ่ะดูดิมันน่ารักดีดูดิ
ของชอบของทุกคน
มีท่าแอนิเมชันเล่นของเล่นด้วยนะ
นี่ไงมาเล่นกันให้หมดเลยไหมเดี๋ยวเพิ่งนอนนะยังเช้าอยู่เลยอ่ะ
หมาเนี่ยมันเขาต้องกินกับนอนดิ
อ๋อดูคาบใหญ่เลยอุ้ยถ้าทางจะสนุกอ่ะอ้อม
ท่าทางมันจะหมั่นเคี้ยวเหมือนตัวที่บ้านเลยนะ
แย่งน้องเลยเร็ว
ตัวที่บ้านก็ชอบเล่นของเล่นบิ๊บปิ๊บเนี่ยแหละ
แล้วใครแย่งก็โดนงับนิ้วเลยนะ
เวลาจะแบบไม่อัดเสียงนะ น้องก็แบบไม่เล่นของเล่นกันนะ แต่พอเราจะอัดเสียงน้องแบบไปคาบของเล่นมาเล่นดังปิ๊บปิ๊บตลอดเลยอะ
อยากมีบทบ้างไง
แล้วเสียงมันชอบเข้าไปในคลิปวิดีโอน่ะ <laughs> จะห้ามน้องก็ห้ามไม่ได้เพราะว่าน้องกำลังติดลมเล่นของเล่นอยู่เลยนะดูดิ นี่น้องเล่นเชือกด้วยเห็นเปล่า
โอ้โหแท้ใหญ่เลย
นี่แบบบริหารฟันไงให้ฟันแข็งแรงไงนี่ขัดฟันไปด้วยในตัว
อุปกรณ์ทำให้ฟันเหรอ
โอเคเดี๋ยวให้เด็กๆนอนพักก่อนเนาะทีนี้มาถึงตัวต่อไปก็จะเป็นน้องแมวเหมียว น้องแมวเหมียวเนี่ยเราก็จะให้ข้าวน้องก่อนนะมาแล้วเจ้าแมวเหมียวมีอยู่แค่ตัวเดียวอะเนาะ
มาเร็วมาเร็วมาเดี๋ยวพี่เคนไปหาเพื่อนมาให้อีกนะเอาให้เต็มบ้านเลยดีป่ะ
เดี๋ยวเราหาทำเลก่อนละกัน มานี่เร็วกินข้าวก่อนเจ้าแมวเหมียว ให้น้องแมวเหมียวอยู่ไหนดีนะ อยู่ห้องนู้นดีกว่าแยกห้องหมากับแมวดีกว่าเนาะแล้วว่าเจ้าแมวเหมียวอ่ะเขาแบบว่าเป็นแมวที่รักสงบใช่ไหมเขาก็ต้องนอนแยกห้องคือแมวเป็นสัตว์รักสงบอะนะเราก็เป็นนักล่าเพราะฉะนั้นเขาจะชอบอยู่ปีกวิเวกอะไม่ชอบอยู่รวมกับหมาสักเท่าไหร่อะเนาะ เพราะหมามันชอบเห่าไงเสียงดังอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โหดูคอนโดแมวสิทำไมมันฮารุฮาราอย่างเงี้ย
บอกว่าสวยกว่าบ้านคนอีกอะ
น่าดิอลังการเวอร์
อันเนี้ยน้องขึ้นไปนอนได้นะ
เขาอยู่ด้วยได้เปล่า
แต่ว่าเราอยากให้น้องแบบอย่าเพิ่งนอนบนในนี้เลยละกัน อยากให้น้องนอนบนที่นอนนะนะ
โอ้โหนี่อย่าบอกนะว่าอยู่คนเดียวเอาสองอันเลยเนี่ย
ถ้าน้องเขาอยากเล่นน้องเขาจะปีนคอนโดขึ้นไปนอนเองแหละ
อันที่สามก็มาแล้วเนี่ยโอ้โหหรูเกิน
ฮารุฮารานี่เปลี่ยนใหม่นี่
นี่มันลูก VIP นะ
ใช่แล้ว มีอยู่ตัวเดียวก็ต้องเลี้ยงแบบ VIP ดิพาไปนอนเร็ว
มาเร็วมาเร็วมานอนที่นอนของเจ้าซะเร็วโอ้โหเต็มเลย
นี่ พอแบบว่าอุ้มไปนอนที่ที่นอนนะคะ น้องก็จะหลับปุ๋ยแบบนี้เลย
หมาตัวไม่ใหญ่เท่านี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวปลุกมาเล่นของเล่นก่อนดีไหม
น่ารักจุง
มาเล่นของเล่นก่อนเร็ว นี่น้องคาบปลาด้วยปลาของเล่นนะคะเอ้ยดูดิเอ้ยน้องเล่นปลาเป็นด้วยเหรอ อ๋อปลาใส่ถ่านใช่ปะเคยเห็นไหม
โอ้ยมันกระดุกกระดุยกระดุกกระดุยได้ด้วย
ทำไมเราซื้อให้แมวที่บ้านเราเล่นมันวิ่งหนีก็ไม่รู้
นายนี่มันตกใจอะตัวอะไรขยับได้
เพราะมันกลัวใช่ มันกลัวปลาอะไรดิ้นได้ <laughs> ปลาอะไรดิ้นมันบกได้
มันบอกแม่มันยังไม่ตาย
ชาล่าบอกว่าแม่แม่ทำไมปลายังไม่ตายแม่แล้วก็มีหนูให้เล่นด้วย
อุ้ยตะครุบหนูด้วย
ที่บ้านซื้อมาวันเดียวพังเลย
น่าดิ <laughs> ไม่เห็นทนเหมือนในนี้นะ
มันฟัดซะเละเลย ใช่มันไม่ได้เล่นน่ารักอย่างนี้นะ เล็บวันนี้แบบโอ้โห เล่นซะของเล่นกระจุยกระจายหมดเลยตรงนี้มันมีที่ฝนเล็บแมว
โอ้โหของแมวนี่ครบเครื่องมากเลยบอกเลย
ที่บ้านก็มีไว้อันนึงนะให้น้องแมวเหมียวเล่นกัน2ตัวใช่ไหม
เล่นจนกระจายหมดแล้ว
มันเล่นจนพังหมดเลยอ่ะ แบบขาดไม่เหลืออะไรเลย
<laughs> สายทัดแมวต้องถูกใจมอสนี้
ใช่แล้วมันน่ารักมากเลยแหละมันทำเลียนแบบคล้ายๆกับชีวิตจริงของพวกสัตว์พวกนี้เลยนะนี่ดูดิคอนโดแมวสวยทุกอันเลยนะเนี่ย
โอ้โหดูดิมีพลุๆด้วยเหรอมันจะไฮโซกันไปแล้วเนี่ย
แต่ว่าให้น้องนอนมันที่นอนดีกว่าเพราะว่าน้องตัวใหญ่อะนะรู้สึกคอนโดแมวจะเล็กไปสำหรับน้องเลยแหละแล้วก็นี่ผีเสื้อถ้าเป็นผีเสื้อเนี่ยเขาจะเลี้ยงในโถแก้วแบบนี้เหรอ เราไม่ค่อยถนัดเลยนะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าผีเสื้อมันต้องอยู่ในท้องฟ้าสิเราไม่ควรจะมันมาขังไว้แบบนี้เนาะ
น่าสงสารนะกันแค่นิดเดียวเองอ่ะ
เพราะว่าวงจรชีวิตมันก็สั้นอยู่แล้วอ่ะมันสมควรจะได้รับอิสรภาพนะแต่ว่าในเกมเราก็เอามาเก็บไว้เล่นๆนะเนาะแล้วก็เบียดากอนน่ารักมากเลยอ่ะกิ้งก่าทะเลทราย
ว้าวนี่ไงตัวโปรดของพี่เคน
ซึ่งเราก็มีเฟอร์นิเจอร์สำหรับน้องอยู่แล้วนะคะก็คือแบบจะเป็นตู้กระจกที่จำลองเป็นป่าเนาะ เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงไหนดีเอาแถวๆนี้แล้วกันเนาะ
ไหนลองดูซิโอ้โห
นี่ไงบ้านของน้อง
ไฮโซมากเลยอ้อมเป็นไดโอรามาเลยเหรอ
เนี่ยข้างล่างมันจะเป็นกิ่งไม้กับทรายนะเดี๋ยวเราจะให้น้องไปนอนข้างบนนะน้องนอนได้นะแต่ว่ามันมีของเล่นด้วยนะ
เสียหายหลายแสนเลยนะตู้เนี้ย
เขาก็เพิ่งรู้ว่ากิ้งก่าทะเลทรายมันเล่นของเล่นได้ด้วย
น่ารักจะตายน้องก็น่ารักนะดูตาที่ตาแป๋วเลย
ปกติน้องจะดุไม่ใช่หรอน้องลอกคราบได้ด้วยนะ
เฮ้ยเขาไม่ดูอ้อมเขาใจด่
นี
ี
น้องเล่นของเล่นได้ด้วยนอนเปลได้ด้วยนะ
น้องเขากินผักรู้เปล่า
น้องไกวเปลได้ด้วยอ๋อมันกินผักอะเขาก็รู้ว่ามันกินผักแต่ว่ามันก็สวบคนนะ
อยากรู้ว่าน้องใจดีแค่ไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปสวนจตุจักร
มันสวบคนน่ากลัวมากเลยอะ
เดี๋ยวพามาให้ดูที่บ้านนะ
ไม่เอาเขากลัวมันเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานน่ะมันน่ากลัวเลยเหมือนไอ้พวกแบบว่าตัวเงินตัวทองอะมันน่ากลัวมากๆเลยนะพี่เคมันดุอะ
ตัวเงินตัวทองก็น่ารักนะ
ไม่เอามันดุมันล่าสัตว์อะโอ้โหมันล่ากวางอะสงสารกวางมากเลยอะโอ้ยถ้าเราเจอกวางแบบจะโดนแบบตัวเงินตัวทองกัดเราจะเข้าไปช่วยมันเลยนะ
แล้วมันก็งับเราแทน
โอ้ยมันกลัวคนนี่พวกเนี้ย
บอกโอ้โหบุฟเฟ่จานเบ้อเร่อเลยมาแล้วกินอ้อมดีกว่า
มันสู้คนไม่ได้หรอกนะนี่พี่เคนดูดิมันไปนอนในที่ของมันเห็นปะน่ารักมากเลย
เฮ้ยมาอีกตัวแล้ว
เฟียดากอนมันไม่มีที่นอนของเฟียดากอนนะมันจะเป็นที่นอนแบบปูฟางเฉยๆอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้น้องนอนกับพื้นแล้วกันเนาะนี่ให้น้องเล่นของเล่นฮูลาฮูป
เฮ้ยมันเล่นได้จริงเหรอ
มันเล่นได้มันเล่นได้มันเอาหางเล่นฮูลาฮูปได้
จริงนี่โอ้ยถ้าของจริงเล่นได้อย่างนี้นะพรุ่งนี้ไปซื้อเลย
มันชอบเล่น ของจริงเล่นไม่ได้นะของจริงมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น แต่ว่าของจริงมันผงกหัวได้มันชอบแบบผงกหัวไงพวกเนี้ย
น่ารักจุง
แล้วก็ต่อไปเป็นเจ้ากบน้อยดีกว่านะเจ้ากบหลากสี เจ้ากบตัวนี้เดี๋ยวนะกระโดดดิลูกกระโดดมานี่เร็วมานี่เร็วเดี๋ยวเราจะทำเฟอร์นิเจอร์บ้านให้เขาเลยนะ
นี่เลยบ้านนินจามาแล้ว
กบเขาก็ต้องอยู่ในกล่องที่มันเป็นป่าแบบชื้นๆหน่อยใช่ไหมเพราะว่าพี่เคนก็เคยเลี้ยงใช่ไหมกบสีแบบเนี้ย
ใช่แล้ว ต้องใช้ที่ป้อนอาหารด้วยนะเป็นตะเกียบยาวๆนะ
ไม่เอาอะพี่เคนสงสารมันน่ะนี่เดี๋ยวให้น้องขึ้นไปนอนข้างบนนะ
โอ้โหนี่มันป่านารูโตะหรือไงกันเนี่ย
เอาปลาเห็ดไงน้องชอบอยู่กับเห็ดเอาหายไปแล้วอ๋อน้องทะลุกล่อง
อ้าวเฮ้ย น้องวินวอล์กได้
น้องทะลุกล่องเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งต้องจับน้องอ่ะแล้วก็อุ้มน้องอ่ะให้ไปอยู่ข้างบนน้องนอนอยู่บนดอกเห็ดนะ
<laughs> ตู้เล็กไปป่ะอ้อมดูดิ
ไม่หรอกนะเขาทำมาพอดีเห็นเป้า
เต็มตัวเลย
นั้นนอนหลับขอกฟีขอกฟีแล้วอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้อยากนอนด้วยจุง
ใช่ดูดิให้น้องเล่นของเล่นเห็ดกันดีกว่าเฮ้ยมันโดดดึงดึงดึงได้นะ
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วย <laughs> ตอนนี้พี่เคนเลี้ยงพี่เคนไม่เห็นรู้เลยมันชอบเล่นเห็ดนะ
มันน่ารักมากเลยดูดิ เออใช่ใช่มันน่ารักมันน่ารักดูดิเออมันชอบเล่นเห็ดเนาะอ่ะให้ไปนอนก่อนนะ
พักผ่อนให้สบายนะ
แล้วก็นี่เลยแฮมสเตอร์เจ้าหนูแฮมสเตอร์อยู่ไหนดีล่ะต้องอยู่ในกรงนะแฮมสเตอร์แล้วหนูแฮมสเตอร์เนี่ยเป็นสัตว์ที่แบบว่ามีโลกส่วนตัวสูงนะคะเวลาจะเลี้ยงแฮมสเตอร์เนี่ยตอนเด็กๆอ่ะเขาก็อยู่ด้วยกันได้แต่พอแฮมสเตอร์โตเต็มวัยแล้วเนี่ยเราต้องแยกกรงนะคะอยู่ตัวละหนึ่งกรงเท่านั้นนะไม่งั้นมันจะกัดกันตายนะคะ
โอ้ไม่
ถ้าบางคนเขาไม่รู้เนี่ยเขาก็จะเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ให้มันอยู่รวมตัวกันเนี่ยกรงนึงเนี่ยเลี้ยงหลายตัวมันก็จะกัดกันตายนะเพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์นะคะจะต้องเลี้ยงหนึ่งกรงกับหนึ่งตัวเท่านั้นนะ
ไม่เห็นเหมือนแฮมทาโร่ในการ์ตูนเลยอ่ะ
เอ้ยมันไม่เหมือนกันชีวิตจริงมันโหดร้ายกว่านั้น เวลามันกัดกันตายอ่ะมันน่าสงสารมากเลยนะ
อุ้ยแต่ตัวนี้ดูดีน่ารักเชียวนอนเป็นเจ้าที่อ่ะ
เนี่ยเราจับแยกกรงอ่ะกรงละหนึ่งตัวพอแล้ว
โอ้ยดูพุงเดียวโหตุ๊ดตาหน้าดูเลยเนี่ย
อันนี้มันคือหนูตะเภานะ
สาบานนะนี่ว่าหนูเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่จุง
แล้วก็ ต่อไปก็เป็นนกฮูกแล้วกันเนาะนกฮูกเนี่ยเราไม่รู้ว่าเลี้ยงยังไงแต่ว่าที่เราเคยเห็นอะมันชอบเกาะกิ่งไม้ใช่ไหมซึ่งธรรมชาติของน้องเนี่ยต้องเกาะกิ่งไม้นะให้น้องบินตามมาก่อนเอาตรงนี้ละกันให้น้องเกาะอยู่ตรงนี้เราต้องอุ้มน้องมานะแล้วก็ให้น้องมาเกาะตรงนี้ฟึบนี่แล้วน้องก็จะนั่งหลับ
น้องสายตาไม่ค่อยดี
โอ้น้องนอนกลางวัน
โอ้ยน่ารักจุง
น้องหลับไปแล้ว อุ้ยอยากกวนน้องนะให้น้องได้นอนพักผ่อนนะ
อ้าวหลับเลย <laughs> หลับตายจริงๆด้วย
ได้เวลานอนกลางวันของน้องแล้วไง
โอ้ยพี่เคนเห็นแล้วพี่เคนก็ง่วงเหมือนกันเนี่ย
นี่แล้วก็เจ้านกฮูกเนี่ยเขาชอบเสียงเพลงนะรู้หรือเปล่า
เอาตื่นก่อนตื่นมาเล่นกั่น
นี เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้น้องฟังนะมีกล่องดนตรีเนี่ยน้องก็แบบพอเห็นเสียงเพลงน้องก็จะแดนโยกคอโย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 
อ๋อสายแรปเยอร์มาเอง
น้องชอบมากเลยกล่องดนตรีอะนะ ดูดิ เห็นปะน้องชอบมากเลยอะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องไปนอนหลับก่อนเนาะ
เต้นเสร็จแล้วก็นอนต่อนะชีวิตดีดี
ต่อไปก็เอาเป็นเจ้านกแก้วแล้วกันนะ มาเร็วเฮ้ยน่ารักเป็นนกหงส์หยกเลยอะ
นอนแผดซิโรลาบเลยนะ <laughs> ทุกคนหิว
กรงนกที่เราตั้งไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ
โอ้โหใหญ่สุดกับเพื่อนเลยนะ
แล้วก็เอาน้องไปใส่ไว้ในกรงแบบนี้ น้องก็จะเกาะแล้วก็ยืนหลับนะ
ว้าวสวยจังดูสิ
อ๋อน้องหลับตา
เหมือนกรงนกแก้วจริงๆเลย
อ๋อน้องหลับ น่ารักจัง แอบดูหน่อยดิ เฮ้ยมันหลับจริง มันหลับจริง
อ๋อกลนขับฟรีเลยอะ
<laughs> ต่อไปก็จะเป็นเม่นแคระนะคะ เจ้าเม่นแคระเนี่ย น้องก็จะมีที่อยู่ส่วนตัวของน้องเหมือนกันนะ มาเร็ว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 
มาแล้วมาแล้วโหมีตะมุตะมิมาเลย
น้องมีของเล่นด้วยนะ เอาตรงนี้ละกัน น้องจะอยู่ในรังไม้นะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติของน้องอะเนาะ นี่เดี๋ยวจะเอาเข้าไปใส่ให้ดูกันฟึบ โอ้โห แบบเข้าไปนี่เนียนมากเลยนะเนี่ย
ถ้าทางจะอุ่นสบายนะ
มองไม่เห็นเลยนะเนี่ยว่าน้องนอนอยู่ข้างในอะนึกว่าแบบว่าเป็นท่อนไม้เหมือนกันนะลายเหมือนกันเนาะ
หายไปเลย
นี่เราจะวางไว้ข้างบนดีกว่านะ จะได้เห็นน้องชัดๆใช่ไหมเอ้ยดูดิ เออมันน่ารักอะเม่นแคระ
อันนี้เข้าไปเข้าไปอย่าดื้อสินี่เข้าไปนอนดีๆนะ
นี่ให้น้องนอนดีๆ
โอ้โหเต็มรูพอดีเลย
อย่าแอบกินเค้กนะ กินไม่ได้นะรู้เปล่า อุ้ยหลับละกลนด้วยล่ะ นี่เป็นที่อยู่ของน้อง น้องจะได้รู้สึกว่าน้องปลอดภัยนะ แล้วก็น้องชอบเล่นใบไม้ ถ้าเราโรยใบไม้ใส่น้องแล้วก็น้องก็จะสลัดขน
เล่นอะไรเลอะเทอะเอ้าแล้วใครจะกวาดบ้านเนี่ย
นี่น้องชอบเล่นใบไม้เห็นปะเนี่ย
โอ้โหชอบใหญ่เลย <laughs> ถ้าทางเขาจะมีความสุขนะ
แต่ไม่รู้ว่าตัวจริงน้องชอบเล่นอะไรนะ
น่าดิ
เพราะว่าวันๆน้องก็แบบว่ามุดตะลูโอ้น่ารักมากเลย แต่ว่าเสียดายขนน้องมันแหลมไปหน่อยเนาะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเจ้าเป็ดนะ เจ้าดักเฮ้ยมันน่ารักมากเลย พี่คิงเคยเห็นเป็ดแล้วมันจะมีผมอยู่บนหัวปะผมสีเหลืองๆอยู่บนหัว
อ่ะจริงดิไม่เคยเห็นใกล้ๆเลย
เหมือนทรงแบบว่า skinhead อยู่บนหัว <laughs> นี่เรามีอ่างอาบน้ำเนี่ย อันเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้น้องอยู่ตรงนี้ชั่วคราวไปก่อนเนาะเอ้ยถ้าเราเอากระดิ่งมาสั่นน้องจะเล่นกระดิ่งเหรอเอ้ยน้องชอบเล่นกระดิ่งเหรอเนี่ย
โอ้ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเล่นกันใหญ่เลย
เอ้ย นี่ถ้าบอกว่าเป็นห่านนี่ก็จะกลัวมากเลยนะ เพราะว่าห่านมันดุ <laughs> แต่เป็ดไม่ดุนะ
อันนี้นะเป็นนอนบนรังเองแล้วเข้านี่เลยนอนตรงนี้นะได้ส่องหน้าต่างได้ด้วยโอ้โหพอดีเลย
นี่น้องหลับบนรังของน้องนะ ก็จะเป็นที่นอนของน้องเนาะ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ย เราก็จะให้น้องนั่งแช่น้ำนะ อยู่ในอ่างน้ำแบบนี้ เพราะว่าพวกเป็ดกับห่านเนี่ยมันชอบเล่นน้ำนะ ชอบอยู่กับน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเฮ้ยแล้วพี่เคนจะล้างมือไงอ่ะ
อาหารการกินก็แบบว่าต้องแช่ไว้ในน้ำตลอดอะนะ
เดี๋ยวแล้วมันอ่างล้างจานนะอ้าว
อันน่าให้น้องอยู่ชั่วคราวไปก่อนของพี่เคนนะไปสร้างใหม่เลยปะ
เอาหมดกัน เอาเฮ้ย
แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นม้าแคระค่ะ ก็คือเจ้าโพนี่เนาะ ซึ่งที่นอนของเขาเนี่ยมันก็จะปูด้วยนี่เลยค่ะฟางนะคะ ให้เขานอนตรงนี้ก็แล้วกันนะ
โอ้ยตัวยังหนักเลยอ่ะฮึบนี่แน่นี่แน่พอดีเลย
นี่น้องหลับใหญ่เลยแล้วน้องชอบเล่นกระดิ่งด้วยนะ
อุ้มเป็นตื่นวางเป็นหลับนะ
นี่เราเอากระดิ่งให้น้องเล่นนะน้องคาบกระดิ่งเล่นนะเห็นเปล่า
เอาใส่ยานอนหลับไปในอาหารปะเนี่ย
เฮ้ยถ้าแบบวางบนที่นอนน้องก็จะหลับทันทีเลย
โอ้โหน่ารักเชียวกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
น้องน่ารักมากเลยดูดิ ทีแล้วก็เหลือเจ้าหมูแคระเนาะเฮ้ยทำไมหมูตัวมันเล็กจังเลยอ่ะ
น่าดิตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยเนี่ยแมวใหญ่กว่าเลยอ่ะ
มันจะไม่โตแล้วใช่เปล่าเอ้ยเอาแครอทให้มันเล่นอย่าเลย
เฮ้ยน้ำชอบกินแครอท
อ้าวผมเอาแครอทมาฝาก <laughs> น่ารักมากเลยดูดิ
โอ้ยกินใหญ่เลยอ่ะแท้ใหญ่เลย
แล้วน่ารักดีเนาะโอ้แต่ว่าไม่เคยเห็นหมูตัวเล็กขนาดนี้เลยนะ
น่าดิ
นี่ที่นอนของน้องนี่เจ้าหมูแคระ
ว้าวมีเป็นคอกที่นอนเลยเหรอสวยจุง
ใช่หมูเขาต้องนอนในนี้นี่แหละเป็นที่นอนของเขาหลับปุ๋ยเลยเห็นเปล่า
น่าอิจฉาเนาะ
แล้วเขาก้นขักฟี่ขักฟี่เลย
<laughs>
แล้วก็ต่อไปก็ เจ้างูเหรอเจ้างูจะนอนที่ไหนดีล่ะน้องต้องนอนในกล่องสิ
บนหมอนอ้อมอ่ะ
เงินไม่เอาเขากลัวงูนี่ไงตู้เก็บงูของเขาเนี่ยอ่ะเข้าไปนอนเลยนะ
เฮ้ยอย่าเอามาทางนี้
โอ้ยมันขดแล้วมันหลับเลยอะดูดิ
ปิดประตูดียังอ้อมเดี๋ยวเขาออกมานะ
ถ้าปิดดีแล้วน้องไม่ดูผ่านนี้ไม่ดู
ไม่ดูแต่เรากลัว
แต่เราก็ยังกลัวอยู่ดีนะโอเคตอนนี้เราก็ตกแต่งบ้านเสร็จแล้วเนาะด้วยเฟอร์นิเจอร์ของสัตว์เลี้ยงก็ถ้าชอบอ c เซสซอรี่อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ของสัตว์เลี้ยงน่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย